มีข้อมูลหลุดจากต่างประเทศ ระบุถึง notebook สไตล์ gaming notebook ตัวใหม่จาก MSI ที่ในตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาว่าจะเป็น gaming notebook รุ่นที่พัฒนาใหม่ทั้งหมด มาแทนที่ MSI GT เจ็ดสิบสอง ตัวเดิม ทั้งในแง่ของดีไซน์ สเปค ซึ่งก็มีโอกาสว่าจะเป็น GT แปดสิบสอง ก็เป็นได้ สเปคตามข้อมูลที่ระบุออกมาทั้งหมดนั้น จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลที่มีขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ไปจนถึง สิบแปด นิ้ว มาพร้อมฟีเจอร์ NVIDIA G-Sync หน่วยประมวลผล Intel Core ไอ เจ็ด หกเจ็ดศูนย์ศูนย์ HQ Gen หก Skylake แรมสูงสุด สิบหก กิกะไบต์ และอาจเป็น ดี ดี อาร์ สี่ มาพร้อมการ์ดจอ GeForce GTX เก้าเก้าศูนย์ เอ็ม ตัวแรงที่สุดของ NVIDIA คาดว่าจะแรงเท่ากับ GTX เก้าแปดศูนย์ ในฝั่งของ Desktop Gaming บอกได้เลยว่าถ้าข่าวลือนี้เป็นจริง ส่งเจ้า notebook ดังกล่าว ลงสู่ตลาดแล้ว ก็จะเป็นการเขย่าวงการ gaming ให้สั่นสะเทือนแบบไม่เคยมีมาก่อน และแน่นอนว่าก็จะเขย่ากระเป๋าสตางค์ของเหล่าเกมเมอร์ได้อีกครั้งเช่นกัน แต่ว่าก็ยังไม่มีข้อมูลที่เป็นทางการจาก MSI ในตอนนี้ อย่าลืมกด subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ